ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงทันข่าวเช้านี้ค่ะข่าวแรกวันนี้ค่ะพี่เศร้าแกลนเรียกแต่ว่าที่โรงเรียนมานิตาค่ะคณะครูแล้วก็นักเรียนโรงเรียนมานิตานุเคราะห์สุราษฎร์ธานีนะคะว่า
อืม
สองพัน คนค่ะพร้อมใจกันแปรขบวนรูปหัวใจถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพระบร ขออภัยค่ะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะโรงเรียนที่ว่าจัดขึ้นเป็นแห่งแรกของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ได้มีกิจกรรมรำลึกแบบนี้ค่ะ ชาวเรกแต่ว่านี่ค่ะบริเวณลานหน้าอาคารเรียนของโรงเรียนมานิตานุเคราะห์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความสงบและก็ความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเมื่อคณะครู ผู้บริหารนักเรียนค่ะว่า สามพัน คน สองพัน คนค่ะรวมใจกันแต่งกายอย่างสุภาพนะคะรวมกิจกรรมแปรขบวนเป็นสัญลักษณ์รูปหัวใจเพื่อถวายความอาลัยและก็น้อมรำลึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะซึ่งถือเป็นสถานศึกษาแห่งแรกของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะที่ได้มีการจัดกิจกรรมเชิดชูพระเกียรติในรูปแบบนี้ค่ะ
ค่ะในกิจกรรมก็จะมีการอ่านบทกลอนแล้วก็ขับเสภาถวายความอาลัยจากนักเรียนตัวแทนก่อนที่ประธานในพิธีจะจุดธูปเทียนเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์และนำผู้ร่วมงานยืนสงบนิ่งถวายความอาลัยท่ามกลางความเงียบสงบและความรู้สึกอาลัยที่อบอวลอยู่ในใจของทุกคนค่ะจากนั้นเล่านักเรียนก็ต่างได้เคลื่อนแถวอย่างพร้อมเพรียงแปรขบวนเป็นสัญลักษณ์รูปหัวใจขนาดใหญ่กลางสนามหญ้าแสดงถึงความจงรักภักดีและความผูกพันอันลึกซึ้งต่อพระองค์ทานภาพของหัวใจที่เรียงรอยด้วยความตั้งใจของเยาวชนนับเป็นภาพแห่งความประทับใจที่อบอวลด้วยความรักและความกตัญญูค่ะ
ค่ะด้านนายปรีชาบุญสุวรรณค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนมานิตานุเคราะห์แกก็บอกว่ากิจกรรมครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีหลวงค่ะผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินที่ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทยพระราชจริพระราชจริยวัตรนะคะอันงดงามและพระเมตตาอันหาที่สุดมิได้ได้เป็นแรงบันดาลใจให้ครูและก็นักเรียนค่ะยึดมั่นในคุณธรรมความกตัญญูความสามัคคีเพื่อสืบสานเจตนารมณ์แห่งความดีงามต่อไปค่ะเราไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
เรียนครูมาร่วมถวาย อะไรนะครับมาถวายอะไรกับสมเด็จพระนางเจ้า เราก็ทำมาประมาณนี้นะครับแท้นักเรียนทั้งหมดก็ สองพันสามร้อย กว่าคน นะครับที่มามาตรงเนี้ย ก็มาตั้งก็เหมือนกับดวงใจเนี่ยก็เป็นว่าเป็นแทนดวงใจของนักเรียนโรงเรียนมานิตา